ที่ Cold Spring ตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากเมืองนิวยอร์กซิตี้แค่เพียง 1 ชั่วโมงเองค่ะ จนกระทั่งเมืองนี้เนี่ยกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งในฐานะเมืองวินเทจที่เต็มไปด้วยของเก่าของสะสมมากมายหลายร้อยปีค่ะ ที่เนี่ยมันก็จะมีความเรียบง่าย ความแบบ slow life ที่ไม่ต้อง ยุ่งไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรทั้งนั้นนะทุกคน ซึ่งเป็นร้านขายของเก่า แต่ว่าเป็นธีมมอเตอร์ไซค์มันก็จะมีขายพวกแบบหมวกกันน็อกเสื้อหนัง อุปกรณ์ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยดูแค่ชื่อร้านก็รู้แล้วนะคะ ว่าร้านนี้เป็นร้านขายของเก่า Once Upon a Time กาละครึ่งหนัง กาละครึ่งหนัง
ใช่เหรอ
กาละครั้งหนึ่ง <laughs> สวัสดีเจ้า ที่นี่นะคะก็เป็นเมืองชนบทที่เหมือนถูกหยุดเวลาไว้ค่ะ เป็นที่ที่คุณเนี่ยสามารถเดินเล่นบนท้องถนนเนี่ยนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยร้านขายของเก่าช้อปปิ้งของเก่าที่มีอายุมากกว่า100 ปี หรือว่าคุณอาจจะไปเจอของบางอย่างของโบราณที่อาจจะมีแค่เพียงชิ้นเดียวบนโลกค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่ แล้วก็ไปสำรวจเมือง Cold Spring ซึ่งเป็นเมืองที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่ากลางหุบเขาแห่งนี้ค่ะ ที่นี่จะมีเรื่องราวอะไรในอดีตที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจมากแค่ไหน พร้อมแล้วก็ไปด้วยกันเลยเจ้า และที่สำคัญนะคะที่ Cold Spring ตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากเมืองนิวยอร์กซิตี้แค่เพียง 1 ชั่วโมงเองค่ะ สามารถเดินทางมาด้วยรถไฟที่ขึ้นจากแกรนด์เซ็นทรัลนะคะ นั่งรถไฟมา 1 ชั่วโมง แล้วก็มันมีรถไฟหลายรอบเลยนะทุกคนก็รอบแบบทุกๆ ชั่วโมงอะค่ะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวก็สามารถมาดูเมืองธรรมชาติที่อยู่ใกล้ๆเมืองใหญ่ได้กันอย่างง่าย ๆ เลยค่ะ ที่เมือง Cold Spring แห่งนี้เนี่ยนะคะ มันก็ไม่ใช่แค่ที่ท่องเที่ยวธรรมดาที่มีแต่ร้านสวยๆนะคะ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าในอดีตเนี่ยที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ เคยเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมเหล็กกล้าค่ะ ในช่วงสมัยสงครามกลางเมืองอเมริกาค่ะ เสียงมันก้องมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดินไปเขาพูดข้างหน้าต่อ ที่โรงงานที่นี่เนี่ยนะคะ ก็จะผลิตพวกกระสุนแล้วก็ปืนใหญ่ค่ะ ที่ส่งไปให้กับกองทัพอเมริกานะคะ และนี่นะคะก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เมืองนี้นะมันเติบโตขึ้นมา จากการเป็นเมืองอุตสาหกรรมเหล็กกล้าค่ะ แต่พอเมื่ออุตสาหกรรมเนี่ยมันถดถอยลงไปนะคะ เมืองนี้เนี่ยมันก็เงียบลงไป จนกระทั่งเมืองนี้เนี่ยกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งในฐานะเมืองวินเทจที่เต็มไปด้วยของเก่าของสะสมมากมายหลายร้อยปีค่ะ ที่เราเดินอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันก็เป็นหมู่บ้านในชนบทที่อยู่กลางภูเขากลางหุบเขาตรงนี้นะ อยู่ใน Cold Spring ที่เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาจาก ลอดทางอุโมงค์ใต้ดินขึ้นมาใช่ไหม มันก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งค่ะทุกคน มันจะมีฝั่งเหนือ กับฝั่งใต้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งใต้นะคะ ฝั่งใต้เนี่ยมันก็จะติดอยู่กับแม่น้ำฮัดสัน ซึ่งแม่น้ำเนี้ยมันก็จะเป็นแม่น้ำอันเดียวกันกับที่นิวยอร์กที่ฮัดสันริเวอร์นะคะ มันก็จะมีพวกเรือสินค้าเนี่ยล่องไปตรงนี้กัน มีรถไฟวิ่งผ่านอยู่ข้างๆภูเขา แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นวิวที่ สวยมาก แล้วก็ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ที่นี่เนี่ยนะคะ คุณก็จะไม่เห็นตึกสูงระฟ้าเหมือนในนิวยอร์กนะ ที่เนี่ยมันก็จะมีความเรียบง่าย ความแบบ slow life ที่ไม่ต้อง ยุ่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนอะไรทั้งนั้นนะทุกคน สบายๆค่ะ มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ slow life เนิบๆ ตะตอนยอนไป โหย อยากมีบ้านที่มีสวนเล็กๆ อย่างนี้บ้างจัง มันแบบมีสวนหย่อม มีบ้าน มีทุกอย่างอยู่ตรงนี้ค่ะ รั้วไม่ต้องสูงก็ได้บ้านอะ โปร่งๆ ดูดีมากเลย อันนี้ร้านอะไรนะ ไปดูสิ Please turn to อันนี้ก็เป็นร้านขายแบบพวก จานชามแก้วช้อนของใช้ในบ้าน โอ้สวยจัง พวกอุปกรณ์ทำค็อกเทล มีแก้วสวยๆเต็มเลย อุ้ยน่ารักอ่ะ ใครที่เป็นแบบ สายชอบแต่งบ้านความคุณแม่บ้านอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ชอบซื้อจานนะ เมื่อก่อนเข้าใจว่าแม่ชอบซื้อจานมาเก็บแล้วก็ไม่ใช้ ตอนนี้เป็นเองว่ะ <laughs> ซื้อจานมาเก็บไม่ใช้ค่ะ กลัวเลอะ ไอ้อย่างวะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งเหนือกันบ้าง เมื่อกี้เราไปฝั่งใต้ริมน้ำมาแล้ว ในอุโมงค์นี้มันจะมีอากาศที่เย็นมากเลยนะ อุณหภูมิเย็นเพราะว่ามันอยู่ใต้ดิน การเดินทางแค่เพียงออกมาจากรถไฟนะคะ คุณก็จะมาอยู่กลางเมืองเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปให้ทุกคนได้เห็นเมืองฝั่งเหนือกันว่ามันเป็นยังไง ในอุโมงค์มันชื้นๆนะ เพราะว่าเมื่อวานที่ฝนมันตก มันจะเป็นแบบน้ำๆอยู่เลย ไปดูภาพด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ อ้าวภาพด้านหน้าเราเป็นใคร <laughs> สวัสดีครับ เขินเขินทำเป็นเขินว่า พอออกมาจากรถไฟปุ๊บคุณก็จะเดินมาถึงข้างหน้าเนี่ยก็คือถนนที่ชื่อว่า Main Street เลยนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่เต็มไปด้วยร้านขายของเก่าทั้งสองข้างทาง ให้ทุกคนได้เลือกสรรกันเลยค่ะ มันก็จะอยู่บนภูเขานะทุกคน มันก็อาจจะมีการเดินขึ้นเนินบ้าง แล้วมันก็จะอาจจะรู้สึกว่าหอบบ้างโดยที่ไม่รู้ตัว เมืองมันตั้งอยู่ในภูเขาไงแบบเมืองมันตั้งอยู่ในหุบเขา มันก็คงแบบมีขึ้นลงขึ้นลง อย่างที่เราบอกนะทุกคนว่าแถวนี้เนี่ยมันมีร้านขายของเก่าเยอะค่ะ อย่างที่เราเห็นข้างหน้าเราเนี่ยมันก็เป็นร้านโคสตาร์ทนะ ซึ่งเป็นร้านขายของเก่า แต่ว่าเป็นธีมมอเตอร์ไซค์ มันก็จะมีขายพวกแบบหมวกกันน็อก เสื้อหนัง อุปกรณ์ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านนี้ก็เป็นร้าน General Store ก็เป็นร้านที่ขายของ local ทั่วไปใน Cold Spring มองเห็นเข้าไปก็พวกเทียน พวกเครื่องหอม พวกสบู่ล้างมือ หมอนเหมือนอะไรเงี้ย ทุกคนดูค่ะนู่นก็ร้านวินเทจนะ นั่นก็วินเทจ อันนี้ก็วินเทจ อันนั้นก็วินเทจ โอ้คือมัน antique วินเทจ antique วินเทจเต็มไปหมดเลยนะ นอกจากมันจะมีพวกร้านวินเทจเยอะๆแล้วเนี่ย มันก็ยังมีพวกคาเฟ่ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านขนมมากมายเลยนะคะ ให้คนกินกัน อันนี้เมื่อกี้เราไปกินมาอร่อยดี เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันสักร้านหนึ่งนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่า มีใครสนใจอะไรบ้างหรือเปล่าคะ บอกได้นะ นี่เป็นสโนปี้ เห็นแล้ว นี่ก็จะมีเป็นแบบรถเก่าๆ รถคันจิ๋ว ถ้าเกิดใครแบบเป็นนักสะสมรถพวกนี้เนี่ย มีราคานะคะ ตอนนี้คันละ10 เหรียญนะทุกคน นี่ แล้วก็มีอะไรอีกนะที่น่าสนใจ อ๋อ นาฬิกา ไหนดูสิ มีนาฬิกาปาเต้อยู่แถวนี้ปะ ไม่มี ตรงนี้ก็มีแก้ว มีตัวที่เป็นของแบบของเก่าอะค่ะ อย่างแก้วเป๊ปซี่ตัวเนี้ย ก็เป็นแก้วที่เป็นรุ่นวินเทจอะไรเงี้ยนะ พ่อเราทำงานเป๊ปซี่เราเลยรู้ <laughs> ก็มีอะไรให้ดูกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในบ้าง ในนี้นะมันก็จะมีพวกแผ่นเพลง แผ่นเสียง พวกไวนิล มีเทป มีซีดี แน่นอนค่ะ ร้านวินเทจก็ต้องมีของเหล่านี้แน่นอนค่ะ เราไปต่อกันร้านที่2เลยทุกคน อันนี้ชื่อ Antique Alley นะคะ อันนี้ดูเป็นเหมือนแบบโคมไฟแบบตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์กรอบรูปอะไรอย่างนี้นะ อุ้ยมีโจรด้วย ขโมยอะไรไม่รู้ อันนี้มีลูกโลก มีโคมไฟถ้าใครแบบหาของแต่งร้านอะไรเงี้ยนะ น่าสนใจมากเลยค่ะ สวยด้วยนะ นี่เราชอบอันนี้อ่ะ เอ้ย อันนี้โคมไฟอันนี้สวยอ่ะ 245 นะ เท่นะคะ อันนี้ก็เท่นะคะ 140 เองอ่ะ ว้าว คุณลุงน่าจะเป็นเจ้าของร้าน ว้าว สวยมาก คือของมันก็อยู่กันแบบตาดีได้นะคะทุกคน ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ นี่มีโทรศัพท์แบบนี้ด้วยตอนเด็กๆจำได้ปะเวลาโทรก็ต้องแบบหมุนให้ตรงหมายเลขแล้วหมุนไปเรื่อยๆ <laughs> มันทำให้เราคิดถึงตอนเด็กๆเลยนะ ในร้านที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ทั้งในซอยร้านนั้นอ่ะมันก็มีร้านของเก่าอยู่ถึง 8-9 ร้านเลยนะ ซึ่งเราว่ามันน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบของเก่าหรือว่าชอบไปเดินดูงานเดินดูของเดินอะไรพวกเนี้ย น่าจะสนุกเลย คนที่ดูของเป็นอ่ะตาใดได้ตาไรเสีย นี่ตาเสียแน่นอน ดูร้านนี้ทุกคนดูแค่ชื่อร้านก็รู้แล้วนะคะ ว่าร้านนี้เป็นร้านขายของเก่า Once Upon a Time กาละครึ่งหนัง กาละครึ่งหนัง
ใช่เหรอ
กาละครั้งหนึ่ง ไม่ได้มีแค่ของขายนะ มีของแจกด้วย เขาใส่ลังไว้เขาก็เขียนว่า free please take them เป็น chandelier นะคะ <laughs> แต่ว่าไม่มีหลอดแล้วหลอดขาดละ ก็คงต้องไปหาหลอดมาใส่ เอา <laughs> กำลังจะชมว่าเมืองนี้สงบ มาบีบแตรกันทำไมเนี่ย <laughs> ร้านนี้เป็น real estate ที่เขาขายบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูราคากันไหมว่าที่นี่ราคาบ้านเท่าไหร่ ทุกคนดูบ้านหลังนี้นะคะ ขายอยู่เป็นบ้านพร้อมกับที่ดิน สี่เขาเรียกนะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำกับที่ดิน 700 เอเคอร์ ราคาอยู่ที่ 4,950,000 เหรียญค่ะ อันนี้อยู่ที่พูคิปซี่นะคะ คือถัดออกจาก Cold Spring ไปหน่อยนึงค่ะ ตรงนี้เป็นบ้าน 3 ห้องนอน 2.5 ห้องน้ำ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท ให้ 9,000 เหรียญ <laughs> ทุกคนอันนี้เหมือนคฤหาสน์เลย แบบมีสระว่ายน้ำอยู่กลางบ้าน <laughs> มี 5 ห้องนอน 8 ห้องน้ำ แล้วก็ 6,370 square feet นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,250,000 เหรียญ ทุกคนอย่างหลังนี้ก็ขายไปแล้วนะคะ ขายไปที่ 1,300,000 เหรียญนะคะ 4 ห้องนอน 3.5 ห้องน้ำ ว้าว เสน่ห์ของ Cold Spring เนี่ยนะคะ ก็คือว่าถ้าคุณเนี่ยชอบของวินเทจรับรองว่าที่เนี่ยคือสวรรค์ของคุณแน่นอน คือของทุกชิ้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของมันเองเนาะ มีเสน่ห์ มีความทรงจำ มีความรู้สึกอยู่กับสิ่งของพวกนั้นนะคะ หรือบางทีมันอาจจะมีของแถมติดมากับของพวกนั้นบ้างก็ได้นะคะ อย่างเช่นของนี้เคยเป็นของใครมาก่อน เขายังจะหวงของอยู่ไหม อะไรอย่างงี้ เลอะเทอะละ เจ้าเสื้อเรื่องนั้นบอก
Many, many minutes later.
นี่ค่ะก็คือ บ้านที่อยู่บริเวณ นี้ ก็คือใน Cold Spring นะ มันก็เป็นถนนเล็กๆค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ มีเนินเขา มีก้อนหิน อยู่ไป ตามขอบ มีขึ้นลงขึ้นลงอะนะ เนิน นี่เราก็กำลังจะลง คือธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ใกล้หมู่บ้านมากๆ อย่างที่เราบอกเนาะว่ามันเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขา กลางป่า ทุกคนเห็นต้นไม้ตอนนี้มันก็อาจจะดูเกินโกลนไปบ้างนะ แต่เชื่อไหมว่าที่เนี่ยมันเป็น สถานที่ที่คนในนิวยอร์กเนี่ยมาพักผ่อนมาเที่ยวกันได้ทุกฤดูเลยค่ะ คือตอนช่วงใบไม้ผลิกับช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย ที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศพวกนั้นมาใส่เพิ่มเติมให้ดูอีกทีหนึ่ง ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็น สวนสาธารณะ คือเดินมาก็ได้แหละ แต่ว่าเราก็ขับรถมาแล้ว เราก็เลยขี้เกียจเดินไปเดินมานะ ตรงนี้ขับรถมา2 นาที คุณก็จะมาถึงที่ไฮกิ้งแล้วนะคะ คือเราชอบที่แห่งนี้มากเลยนะทุกคน เรามาบ่อยมาก มาทุกฤดู คือมันเป็นที่ที่ใกล้อะ เวลามาดูใบไม้เปลี่ยนสีอะ ก็มาที่นี่ก็รู้สึกว่า ดีว่ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ธรรมชาตินี่มันก็อยู่ใกล้ๆตัวของเรามากเลยนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่แถวๆนี้เนาะ คือป่าเขาอะไรพวกนี้มันอยู่ห่างจากเราแค่เพียงแบบไม่กี่นาทีก็คือเดินมาถึงจุดที่เป็นแหล่งของธรรมชาติแล้วอะ่ะ คือตรงนี้นะคนอาจจะมองเห็นว่า เอ้ยมันดูโกรนไปหมดเลย แต่จริงๆแล้วเชื่อไหมว่าทุกฤดูอะไม่ว่าจะฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงอะหรือว่าฤดูร้อนเนี่ย ตรงนี้คือมันจะชุ่มชื่นมันสวยงามมากๆเลยนะตอนนี้มันก็เป็นเหมือนช่วงของธรรมชาติที่ เปลี่ยนใบผลัดใบอะไรไป แต่เราว่ามันก็มีเสน่ห์ในทุกๆฤดูนะคะที่เนี่ย ชอบ และที่เราได้เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ จากอุตสาหกรรมเหล็กกล้าที่เราได้พูดถึงไปตอนต้นคลิปนะ ว่าที่แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่ที่ผลิตพวกกระสุนปืน แล้วก็ผลิตปืนใหญ่เพื่อเอาไปใช้ส่งให้กับกองทัพอเมริกาค่ะ ตรงนี้เขาก็ยังรักษา ให้เราได้เห็นอยู่นะ ไม่ได้ทำลายอะไรไปไหน แล้วเขาก็เปลี่ยนจากที่ตรงนี้ให้กลายเป็น ที่นั่งเล่น ที่กินข้าวปิกนิก แล้วก็ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่ากล้องจะได้ยินไหมแต่ว่าคือเสียงน้ำแรงมากเราเชื่อว่าข้างหลังตรงนี้อาจจะเป็นน้ำตกก็ได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือเมืองชนบทในนิวยอร์กอย่างแท้ๆเลยนะคะ Cold Spring เนี่ยนะมันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตต่างๆมากมาย แล้วมันก็เป็นเมืองที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา ตั้งอยู่ตรงกลางที่มีแต่ธรรมชาติล้อมรอบ แล้วก็ไม่ได้อยู่ไกลเมืองใหญ่เท่าไหร่เลย เนี่ยนะคะมันก็คือเสน่ห์แล้วก็เรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนาะทุกคนคิดว่าชอบไหม ทุกคนเลือกที่อยากจะอยู่แบบไหน อยากจะอยู่ที่แบบโอ้วุ่นวายกลางเมืองใหญ่ หรือว่าอยากจะอยู่ที่ที่มันแบบกระเถิบออกมาอีกนิดนึง แต่ก็ยังมีความสะดวกสบาย และก็มีความสงบ ชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าใครกำลังดูอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ Subscribe เนี่ยช่วยกัน Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นสมาชิกสนับสนุนพวกเราก็สามารถกดปุ่มสมาชิกหรือว่า Membership กันได้เลยนะคะ ขอบคุณเจ้า ก็จบละเจ้าทุกคนสำหรับคลิปชนบทในนิวยอร์กเนาะน้องอะส่วนตัวเลยนะ คือจอบมาติ Cold Spring ทุกปีอยู่แล้วก็จะมาพอใบไม้เปลี่ยนสีที่มันมาต้องเดินทางไกลนั่งรถมากำเดียวก็ถึงเจ้าแล้วก็ได้เดิน trail ซึ่ง trail ตรงนี้นะมันก็มีความยากความง่ายแบบหลายแบบให้เลือกได้เลย แล้วก็เอาเข้าใส่กล่องมากินกันตั้งนอก แล้วก็ปิกบ้านแค่นั้นมันก็พอติจะทำให้เฮาเนี่ยแบบมาสูดบรรยากาศธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะแค่นี้ก็มีความสุขละเจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะเจ้า ถ้าเกิดใครอยากให้เฮาปาไปตีใดหรือว่าอยากไปพออย่างก็คอมเมนต์มาอู้กันเนอแล้วก็ใครตียังไม่ได้ subscribe ก็ sub เหียเนอ <laughs> น้องจะได้มีกำลังใจในการเนี้ยต่อไปเจ้า ก็จบแล้วเดี๋ยวก็จะปิกกลับไปนิวยอร์กแล้วเจ้า ตอนนี้บอกฮู้ตอนที่คลิปลงนี่จะอยู่เมืองไทยหรือยัง <laughs> โอเค บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า